ป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ด้วยถุงยางอนามัยดูเร็กซ์ที่มีทั้งดูเร็กซ์เฟเทอร์ไลท์แบบบาง กลิ่นสตรอเบอรี่ แบบปุ่ม ดูเร็กซ์ครอบคลุมทุกความต้องการของคุณ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
เราจะเชื่อใจเจ้านางอินยาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าสีพิษยากำลังเตรียมรบกับเราอยู่
ศรีพิษยาไม่ได้เตรียมตัวรบ ข้าเห็นมาแล้ว ทุกคนกำลังยิ้มเริงร่ามีความสุข เหมือนไม่มีพวกเรามาล้อมค่ายอยู่
ท่านเห็นได้ยังไง ท่านเข้าไปในศรีพิษยามาเหรอ
จะรบกับศัตรู เราต้องรู้จักศัตรูให้ถึงกัน ข้ามั่นใจว่าคนสำคัญที่เราควรรีบจัดการคือแม่ทัพติดสา กองทัพที่ขาดแม่ทัพ ก็เท่ากับถูกตัดแขนตัดขา ป้องกันตัวเองไม่ได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว
จริงอย่างที่ท่านพูด ตอนนี้ อินยาปันแสงแล้วก็ติดสากำลังขัดแย้งกันอย่างหนัก ถ้าเรากำจัดติดสาไปได้สักคน ก็คงบุกเข้าไปได้เร็วขึ้น
ผู้หญิงอย่างเจ้านางอินยา ก็คืองูพิษ
ข้ากรีดล่างูพิษ ดื่มเลือดสดๆของพวกมันนับครั้งไม่ถ้วน นับภาษาอะไร ที่ข้าจะเคี้ยวกินงูพิษตัวใหม่เพิ่มขึ้นอีกสักตัว
เราต้องรีบหาความลับว่าปาลันมามันกำลังทำอะไรอยู่
แต่เราไม่มีโอกาสเข้าใกล้พวกมันได้เลย
โอกาสของเราไม่ใช่กลางวัน เราต้องอดทนรอให้ความมืดเป็นใจให้เรา ข้าเชื่อว่าคืนบูชาเพ็ง พวกมันต้องลงมือทำพิธีศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเสริมกำลังให้กับขวัญและเมืองในตัวแม่ทัพติสาและเจ้านางจันทเทวี การบูชาเพ็งครั้งหน้า แม่ทัพติสาและเจ้านาง จะต้องสวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน
ข้าจะไปบอกจันทเทวีที่ซ่อนตัวอยู่ให้สวดมนต์พร้อมๆกับติดสา
ข้าเต็มใจทำทุกอย่าง เพื่อให้ศรีพิษยา รอดพ้นจากอำนาจชั่วของนรสิงห์
ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้จ๊ะ
ข้าไม่ค่อยสบาย
ดาราน้อยรักษาให้ไหม
เจ้าให้ใจดีจริงๆนะ
ดาราน้อย
เจ้าดาราน้อย
ดาราน้อย ดาราน้อย ดาราน้อยไปไหนเนี่ย ดาราน้อย
ดาราน้อยเคยรักษากระต่ายรักษานกรักษาแมวในวัง
เจ้าช่วยพาข้าไปรักษาที่บ้านของเจ้าทีสิ
ไปสิลูกไหวไหมเดี๋ยวดาราน้อยช่วยนะ
ดาราน้อย
แม่จ๋า
เจ้าดาราน้อยแม่ทัพติดสาสั่งแล้วว่าห้ามดื้อกับกาหลงไง
เรากลับบ้านกันนะดาราน้อยเดี๋ยวพ่อเป็นห่วงนะจ๊ะ
ดาราน้อยต้องรักษาคนไม่สบาย
ไหนจ๊ะดาราน้อย
ก็ไม่เห็นมีใครนี่เจ้าดาราน้อย กลับบ้านก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวพ่อเป็นห่วง
วาเล ไปบอกพวกมันว่าข้าต้องการตัวลูกติดสา ชีวิตเด็กดาราน้อยจะช่วยให้เรารู้เรื่องความลับของศรีพิษยา ไป
ศรีหสาจะต้องจับลูกติดสามาได้แน่ๆ
ไม่ใช่ศรีหสา แต่จะเป็นเจ้านางอินยาและเจ้าปันแสง สองคนนี้พร้อมที่จะควักหัวใจเอติสาออกมาเหยียบเล่น ข้าก็จะให้โอกาสเจ้านางกับลูกชายมันลงมือ เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าปันแสง มันพร้อมที่จะเป็นกษัตริย์ภายใต้อุ้งเท้าข้าหรือยัง
ข้าพร้อมที่จะทำยิ่งกว่าจับตัว ให้ข้าเอาตัวนางเด็กดาราน้อยไปถวายองค์นรสิงห์เลยก็ยังได้
มันคงไม่ง่ายอย่างที่ท่านคิดหรอกนะ ลูกหายทั้งคน ติดสาคงเอาทหารทั้งกองทัพมาตามล่าท่านแน่
ข้าไม่เคยกลัวติดสากับทหารของมัน
อย่าชะล่าใจนักเลยปันแสง เป้าหมายของเรา มันยิ่งใหญ่กว่าชีวิตลูกติดสา
ไม่ต้องห่วงหรอกศรีอาสา ปันแสงจะเอาตัวดาราน้อยไปให้องค์นรสิงห์ ส่วนข้า จะหาความลับที่ปกป้องศรีพิษยามาให้ได้
เจ้านางอินยากับเจ้าปันแสงเก็บตัวเงียบ ไม่ยอมออกนอกตำหนักเลย
เงียบเกินไปจนน่ากลัว เจ้านายอินยากับเจ้าปันแสง ไม่เคยลดความอาฆาตพยาบาท พี่ชายถึงจะเป็นห่วงดาราน้อย
พี่ชายไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ดาราน้อยยังมีน้องน้อย มีพินทุ แล้วก็มีกาหลงอยู่ใกล้ๆ
หัวใจของพี่ชาย ก็มีน้องน้อยและก็ลูกเท่านั้นแหละ
เจ้านาง
ข้ามาสวดมนต์ให้จิตใจสงบ จิตข้าสับสน ใจข้ากังวลเหลือเกิน ไม่เคยนึกมาก่อนเลย ว่าแผ่นดินเราอาจจะต้องล่มสลาย
ศรีพิชยาจะปลอดภัย เจ้านางทำจิตใจให้สบาย ขอเพียงตั้งมั่นอยู่ในความดี
จริงสินะ ศรีพิษยาไม่เคยคิดร้ายใคร พระเพ็งและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดกำลังปกป้องเราอยู่ งั้นข้าจะสวดมนต์ต่อ ความรักความสามัคคี จะคุ้มครองดินแดนนั้นเป็นที่รักของข้า ความดี จะอยู่เหนือความชั่วร้ายทั้งปวง
เจ้าดาราน้อยอย่าวิ่งไปไกล
วิ่งเร็วๆสิกาหลงจับเราให้ได้
เจ้ายืนหอบอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวข้าจะไปตามเจ้าดาราน้อยเอง
ทหารของเราหลบไปหมดแล้ว
ดาราน้อย ทหารในวังหายไปไหนหมด ดาราน้อย เจ้าดาราน้อยมาหาพินทุ ดาราน้อย
ปล่อยค่ะ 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ
หยุดร้องได้แล้ว พิษคังคกตากแห้ง กินเข้าไปจะได้สลบอ้าปาก จะได้เลิกร้องน่ารำคาญสักที
ไม่ต้องกลัวหรอกดาราน้อย ข้าจะรักเจ้าให้เท่ากับที่ติสามารันมารัก
ถ้ายังอยากมีลมหายใจอยู่ คือดาราน้อยมาให้ข้าเดี๋ยวนี้